Hello สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงบุคคลสำคัญของนาฏศิลป์ไทยกันครับ โดยบุคคลสำคัญที่เรานำมามีชื่อว่าพลตรีหลวงวิจิตรวาทการครับ เราไปเริ่มรับฟังกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มถึงประวัติของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการกันครับ พลตรีหลวงวิจิตรวาทการแต่เดิมมีชื่อว่ากิมเลี้ยงวัฒนปริดา เป็นชื่อจีนนะครับ แต่เขาเนี่ยได้อ้างว่าไม่ได้มีเชื้อสายจีนแต่อย่างใด แต่ประการใดเป็นราชบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นักปราชญ์ นักประวัติศาสตร์ และอื่นๆอีกมากมาย หลวงวิจิตรวาทการเป็นผู้ต้นคิดและริเริ่มในการเปลี่ยนแปลงชื่อของประเทศเรา จากประเทศสยามเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน ท่านเป็นบุตรของนายอินและนางคล้าย เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดอุทัยธานี บิดามารดามีอาชีพค้าขาย เมื่อท่านอายุได้แปดขวบ เข้าเรียนที่โรงเรียนวัดขวิด ตำบลสแกกรัง เมื่อจบประถมศึกษา บิดาได้นำไปฝากให้บวชสามเณรอยู่กับพระมหาชุย เมื่อท่านอายุครบ สิบสาม ปี ในปีพ.ศ. พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ท่านได้ศึกษานักธรรมและบาลีจนจบนักธรรมเอกและเหรียญห้าประโยค โดยสอบได้เหรียญห้าประโยค เมื่ออายุ สิบเก้า ปี ในปีพ.ศ. พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า สอบได้เป็นอันดับที่หนึ่งของประเทศ ท่านเป็นผู้ที่ใฝ่รู้อย่างยิ่ง นอกจากเรียนนักธรรมและบาลีแล้ว ยังแอบไปเรียนภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสอีกด้วย ที่ต้องแอบเรียนเพราะเขาไม่ให้เรียนวิชาอื่น แต่ด้วยความอยากรู้ของท่าน ท่านจึงแอบไปเรียน จนมีความรู้ในภาษาสองดี ได้แปลงพงศาวดารเยอรมันเป็นภาษาไทยโดยใช้นามปากกาว่าแสงธรรม หลวงวิจิตรวาทการถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีพ.ศ. พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว สิริอายุ หกสิบสาม ปี ต่อมาเป็นประวัติการทำงานของท่านนะครับ ท่านเนี่ยมีประวัติการทำงานที่ยาวมาก แต่วันนี้ที่เราจะเล่าคือเราจะเล่าแบบย่อๆนะครับ แต่มีแต่เนื้อๆเลยนะครับ เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี ท่านได้อุปสมบทเป็นภิกษุอยู่ในภิกษุภาวะได้เพียงหนึ่งเดือน ก็ลาสิกขาออกมารับราชการที่กองการกงสุล กระทรวงการต่างประเทศทำงานอยู่เป็นเวลาเพียง สองปีสามเดือน แต่ท่านก็มีโอกาสไปรับตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการประจำสถานอัครราชทูตไทย ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส รับราชการที่สถานทูตแห่งนั้นได้ระยะเวลา หก ปีเต็ม แล้วย้ายไปประจำการในสถานอัครราชทูต ณ กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร เมื่อครั้งยังรับราชการอยู่ที่กรุงปารีส หลวงวิจิตรวาทการร่วมประชุมกับผู้ก่อตั้งคณะราษฎร แต่มิได้เข้าร่วมคณะราษฎร เพราะท่านไม่เห็นด้วยกับปรัชญาและแนวโน้มด้านลัทธิคอมมิวนิสต์ของท่านปรีดีพนมยงค์ และต้องการป้องกันยึดมั่นสถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วย ท่านจึงก่อตั้งคณะชาติขึ้นมาเพื่อจะเปรียบเทียบกับคณะราษฎร แต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ หลังจากรับราชการที่กรุงลอนดอน หลวงวิจิตรวาทการจึงกลับมาร่วมงานวางแผนรัฐประหารกับคณะราษฎรที่ประเทศไทย ร่วมก่อการรัฐประหารโดยมิได้เอาชื่อเข้าคณะรัฐประหารเป็นทางการ ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง หลวงวิจิตรวาทการ ซึ่งขณะนั้นมียศเป็นอำมาตย์โท และดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิบดีกรมการเมืองกระทรวงการต่างประเทศได้ถูกปลดออกจากราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ในภายหลังได้กลับเข้ารับราชการโดยได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นเจ้ากรมกองประกาศสิทธิ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ต่อมาได้โอนรับราชการที่กระทรวงธรรมการ ก่อนจะมีพระบรมองค์พระพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นผู้รั้งตำแหน่งอธิบดีกรมศิลปากร เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ต่อมาได้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาต่างประเทศ แทนจอมจอมพลแปลกพิบูลสงคราม เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศญี่ปุ่นได้ทำลายประเทศจีนและประเทศอื่นๆในทวีปเอเชีย และเข้าประชิดเตรียมรุกรานประเทศไทย หลวงวิจิตรวาทการปรึกษากับนายกรัฐมนตรีจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ทั้งสองตัดสินว่าเพื่อป้องกันประเทศไทยมิให้ถูกทำลายโดยกองทัพญี่ปุ่น ประเทศไทยควรยินยอมให้ประเทศญี่ปุ่นเดินทัพผ่านไปสู่แหลมมลายู และทำให้ดำและให้ดำรงอิสรภาพของประเทศไทย เป็นการตอบแทน หลวงวิจิตรวาทการสละตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกระทรวงต่างประเทศ ไปเป็นเอกอัครราชทูตประจำกรุงโตเกียวที่ประเทศญี่ปุ่นแทน นายดิเรก ชัยนาม เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ในระยะเวลาสงครามโลกครั้งที่สองนี้ ประเทศญี่ปุ่นได้ตอบแทนมิตรภาพของประเทศไทย โดยช่วยเหลือให้ประเทศไทยรบยืนรบคืนแผ่นดินที่ได้สูญเสียแก่ประเทศอังกฤษและฝรั่งเศสในประวัติศาสตร์อีกด้วย เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงด้วยความพ่ายแพ้ของประเทศญี่ปุ่น หลวงวิจิตรวาทการ เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศญี่ปุ่น รวมทั้งเอกอัครราชทูตเยอรมันและเอกอัครราชทูตอิตาลีจึงถูกแม่ทัพอเมริกันนายพลดักดักลาส แมคอาเธอร์ สั่งจับเข้าที่คุมขัง คุณหญิงวิจิตรวาทการได้เข้าอธิบายต่อนายพลแมคอาเธอร์ว่าประเทศไทยนั้นจำเป็นต้องดำเนินนโยบายเพื่อดำรงอิสรภาพและปกป้องคุ้มกันประเทศไม่ให้ญี่ปุ่นทำลาย นายพลแมคอาเธอร์เข้าใจและรับคำอธิบายของคุณหญิงวิจิตรวาทการ สั่งปลดปล่อยหลวงวิจิตรวาทการออกจากที่คุมขังรวมทั้งจัดมอบเครื่องบินอเมริกันนำหลวงวิจิตรวาทการ และข้าราชการประจำสถานทูตกลับเมืองไทยอีกด้วย หลวงวิจิตรวาทการและจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ถูกกล่าวหาว่าเป็นอาชญากรสงครามฝ่ายอังกฤษและฝรั่งเศส ต้องการให้ประหารชีวิตทั้งสองท่าน แต่พันธมิตรอเมริกายืนยันว่าต้องดำเนินขึ้นศาลตัดสินสงครามก่อน ศาลไทยตัดสินความโดยยกเลิกข้อฟ้องทั้งหมดในพระราชบัญญัติอาชญากรสงคราม และปลดปล่อยจอมพลแปลกพิบูลสงครามและหลวงวิจิตรวาทการ และนักโทษการเมืองอื่นๆออกจากที่คุมขังกลับสู่อิสรภาพอีกด้วย หลวงวิจิตรวาทการจึงกลับสู่ภาวะนักการเมืองดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในรัฐบาลของจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ภายหลังเป็นอัครราชทูตประจำประเทศอินเดีย ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศและประเทศยูโกสลาเวีย หรือประเทศเซอร์เบียในปัจจุบันนะครับ และต่อมาได้ดำรงตำแหน่งปัดปัชชาการสำนักนายรัฐมนตรี เปรียบเท่ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในรัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ บทบาทสำคัญที่สุดของหลวงวิจิตรวาทการในฐานะนักการเมืองและนักชาตินิยม คือเป็นต้นความคิดในการเปลี่ยนแปลงชื่อของประเทศสยามเป็นประเทศไทยในปัจจุบันนั่นเองครับ หลวงวิจิตรวาทการเป็นนักประวัติศาสตร์ที่รอบรู้ประวัติของชนชาติไทยตั้งแต่รากฐานอยู่ที่แคสเปียนซีใกล้ประเทศรัสเซีย และอพยพเข้าสู่เขตน่านก่อนชนชาติจีน ถูกชนชาติจีนบุกรุกผลักดันลงสู่ทิศใต้จนถึงแดนสุพรรณภูมิ มีจำนวน ชนชาวไทยทั้งหมดในขณะนั้นประมาณเพียง สามสิบ ล้านคน ส่วนใหญ่อยู่ในประเทศสยาม ท่านจึงนำเรื่องขึ้นเสนอต่อจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ว่าสมควรเปลี่ยนชื่อประเทศจากประเทศสยามเป็นประเทศไทยนั่นเอง จอมพลแปลกพิบูลสงครามจึงแต่งตั้งหลวงวิจิตรวาทการให้เป็นประธานคณะกรรมการนำเรื่องเปลี่ยนชื่อประเทศขึ้นสู่สภาผู้แทนและสภาผู้แทนแห่งประเทศสยาม จึงลงเสียงเปลี่ยนชื่อประเทศสยามเป็นประเทศไทยในปัจจุบันนั่นเองครับ ต่อมามาในด้านของผลงานของหลวงวิจิตรวาทการกันครับ หลวงวิจิตรวาทการเป็นผู้ปฏิวัติอาชีพเต้นกินรำกินนะครับ สังคมไทยในสมัยโบราณแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ ถึงแม้ผู้คนจะชอบดนตรีและชอบดูการแสดง แต่กลับไม่ค่อยจะยกย่องผู้ที่มีอาชีพนี้ เพราะถือว่าเป็นอาชีพที่ชั้นต่ำ ดูได้จากการเรียกขานผู้ที่มีอาชีพนี้ว่าพวกเต้นกินรำกิน และครอบครัวที่มีฐานะทางสังคมสูง ก็ยากนักที่จะยอมรับคนอาชีพนี้เข้ามาเป็นเขยหรือสะใภ้ ทำนองเข้าทำนองที่พูดว่าเกลียดตัวกินไข่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง ผู้ที่เข้ามามีบทบาท ปฏิวัติอาชีพเต้นกินรำกิน ให้เป็นที่ยอมรับของสังคมสมัยนั้นในระดับหนึ่งก็คือพลตรีหลวงวิจิตรวาทการของเรานั่นเองครับ ผู้ที่ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมศิลปากรคนแรก ซึ่งได้ทำการส่งเสริมงานศิลปะวัฒนธรรมให้เฟื่องฟูขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะศิลปะการแสดง โดยการก่อตั้งโรงเรียนนาฏนาฏดุริยางคฤศาสตร์ ปัจจุบัน คือวิทยาลัยนาฏศิลป์ขึ้นมา ให้เกิดความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วยพร้อมๆกันไป แล้วออกแสดงให้ประชาชนได้ชมละครของท่านก็ได้รับความนิยมครับ ผลงานของท่านนั้นมีหลายอย่างมาก แต่เรายกมาอาจจะยกมาเพียงแค่ส่วนหนึ่งของผลงานของท่านนะครับ ได้แก่ก่อตั้งวิทยาลัยนาฏศิลป์ เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนนาฏศิลป์ดุริยางค์ โอ้ย ขออภัยครับ โรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ โดยหลวงวิจิตรวาทการนะครับ เป็นผู้แต่งหนังสือประวัติศาสตร์สากล ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน ห้า เล่ม โดยใช้นามปากกาว่าวิเทศกรณี ท่านยังเป็นผู้ประพันธ์คำร้องและทำนองเพลงปลุกใจให้รักชาติประกอบเรื่องในละครประวัติศาสตร์เช่น เพลงตื่นเถิดชาวไทย เพลงต้นตระกูลไทย เพลงรักเมืองไทย เพลงเดือดสุพรรณ เพลงแหลมทอง และเพลงกาวถังเป็นต้น และมีเพลงอื่นๆอีกมากมายนะครับ นอกจากนั้นท่านยังแต่งบทละครอิงประวัติศาสตร์และเพลงประกอบละครเหล่านั้นไว้หลายเรื่องและหลายเพลง ท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการปลุกเร้าความรู้สึกชาตินิยมในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี สอง นะครับ รายชื่อของละครประวัติศาสตร์ต่างๆ ที่ท่านเป็นคนแต่ง สาม นเรศวรประกาศอิสรภาพ เมื่อปีพศพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สาม เลือดสุพรรณ เมื่อปีพศ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ห้า เจ้ากรุงธน เมื่อปีพศ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ หก ศึกถลาง เมื่อปีพศ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ผลงานของท่านมีมากมายก่ายกองเลยครับ แต่ที่เรานำมาเป็นผลงานเด่นๆของท่าน สำหรับวันนี้นะครับ เราขอจบการนำเสนอผลงาน หรือประวัติของหรือประวัติของหลวงวิจิตรวาทการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ จัดทำโดยนายวิบูลย์พงษ์มั่นอยู่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบเลขที่สิบสี่ สอง เด็กหญิงธัญรักษ์นิพัฒน์ไพบูลย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบเลขที่ยี่สิบแปดครับ